เราเชื่อว่าทุกคนเห็นการสูญเสีย บางคนเสียน้อย บางคนเสียมาก แล้วคุณล่ะ สูญเสียอะไรไปบ้าง หลายคนต้องเสียวิถีชีวิตแบบเดิมไป หลายคนเสียกำลังใจ หลายคนต้องสูญเสียรายได้ ต้องเสียอาชีพที่ตัวเองรัก และมีอีกหลายคนที่ต้องสูญเสียสิ่งที่ตัวเองรักมากที่สุด ใช่ เราทุกคนสูญเสีย แต่เราจะดูแค่ว่าเราได้เสียอะไรไปบ้างเท่านั้นหรอ ทำไมเราไม่ลองหันกลับมาดูว่า เราได้อะไรใหม่ๆมาทดแทนบ้าง เราได้เรียนรู้วิถีชีวิตใหม่ ที่ได้ใส่ใจเรื่องอนามัยมากขึ้น เราได้เรียนรู้ที่จะประหยัดพลังงานจากการเดินทาง โดยใช้คำว่าเว้นระยะห่างเป็นตัวเชื่อม เราได้พบว่างานอดิเรกที่เราชอบทำ บางทีก็สามารถสร้างเป็นรายได้ได้ เราได้เรียนรู้ว่าการประหยัดกว่าแต่ก่อน ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราลำบากมากขึ้นเลย และที่สำคัญ เราได้มีเวลาที่จะเรียนรู้กับตัวเราเองมากขึ้น และเรียนรู้ที่จะเปลี่ยน